ประเทศไทยไม่ใช่แค่เมืองท่องเที่ยวครับ แต่กำลังกลายเป็นเพชรเม็ดงามของโลกอีกในหนึ่งความหมายนะครับ ล่าสุดครับทางรัฐบาลได้ประกาศเดินหน้ายกระดับไทย สู่ศูนย์กลางอัญมณีระดับโลกครับ โดยนางสาวศศิกานต์ วัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับได้เปิดเผยถึงยอดส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับไทยใน 4 เดือนแรกของปีนี้ครับก็พุ่งไม่หยุดเลยนะครับ รวมมูลค่าเกินกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 370,000 ล้านบาทครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าโตทะลุ 110% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งตลาดหลักนะครับก็ยังคงโตต่อเนื่องครับ ทั้งสหรัฐ อังกฤษ ญี่ปุ่น เยอรมนี และอิตาลีครับ โดยเฉพาะแพลตินัมซึ่งก็ขายดีสุดขีดเลยครับ ส่งออกไปประเทศอินเดียพุ่งกว่า 135,000% ครับ ซึ่งก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าอุตสาหกรรมนี้คือหนึ่งในตัวจริงของเศรษฐกิจไทยครับ รัฐบาลก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าอย่างเต็มสูบเลยครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมในทุกมิติ ปักหมุดไทย ศูนย์กลางอัญมณีโลกในอนาคตอันใกล้นี้ครับ